เอาประเด็นที่เป็นสดๆร้อนๆก่อนกันละกันหลังจากที่มีมติของศบคออกมาเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็คิดว่าคุณผู้ชมเองก็น่าจะได้มีการติดตามแล้วก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ก็น่าจะมีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นหลังจากที่มติศบคออกมาตรงนี้เนี่ยรัฐบาลได้มีมาตรการในการที่จะเตรียมความพร้อมยังไงกันบ้างคะ
ก็หลักๆของเมื่อวานนี้เราก็จะกลับมาใช้ การท่องเที่ยวในรูปแบบ Test and Go เพื่อที่จะดึงดูดให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้นเป็นไปตามแผนก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อ Test and Go กลับมาแล้ว เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าถ้าสถานการณ์มันไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปกว่านี้ ถ้าเราจัดการในเรื่องสาธารณสุขได้เนี่ยปีนี้ทั้งปีเราอาจจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยได้มากถึง แปด ล้านคนนะคะ แปด ล้านนี่ดูเยอะก็จริงอยู่ แต่ว่าถ้าเทียบกับก่อนหน้าที่จะมี โควิด ตอนนั้นเนี่ยเรามีมากถึง สี่สิบ ล้านคนต่อปีด้วยนะคะ ฉะนั้นจากการที่เราผ่อนคลายมาตรการเนี่ยก็จะเชื่อว่าในระยะระยะกุมภาพันธ์มีนาก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทีนี้พอเอ่อช่วงนี้เราก็ยังคงต้องอาศัยการท่องเที่ยวในประเทศก่อนนะคะ เรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันหรือมาตรการอื่นๆที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศอันนี้ก็จะยังเดินหน้าต่อเพราะว่าจะถือเป็นกำลังสำคัญค่ะ ส่วนการท่องเที่ยวนะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาติก็อาจจะยังอาจจะทำให้ไปไม่ถึงเป้า เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีแพ็กเกจอะไรใหม่ๆออกมา อันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาก็จะไปดูแลอยู่ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญอันนึงซึ่งเป็นผลจากการประชุมเมื่อเช้านี้นะคะ ในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยรัฐบาลก็เห็นชอบที่จะเปิดเรียกว่า Thailand Wellness Sandbox ก็คือเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่เขาอยากมาท่องเที่ยวในประเทศไทยอยู่ในระยะยาวเพื่อดูแลด้านสุขภาพเป็นหลักค่ะ เพราะประเทศไทยนั้นมีชื่อเสียงในเรื่องของเอ่อการให้บริการการนวดแผนไทยมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมีสมุนไพรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหลักการที่เราเปิดเป็น Sandbox สำหรับในเรื่องของดูแลสุขภาพอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดขายอันนึงที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาค่ะ เบื้องต้นนะตอนแรกทางททท.เสนอว่าจะให้ที่หัวหินกับที่ชะอำเนี่ยเป็น Sandbox ซึ่งเริ่มต้นได้เลยนะคะ เพราะว่าก็มีอย่างชีวาสมมีจุดท่องเที่ยวที่เป็น เอ่อเน้นในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว wellness อยู่แล้ว แต่ท่านนายกบอกว่าเฮ้ยเรามีของดีๆอยู่ในทุกภูมิภาค เพราะฉะนั้นก็ให้เน้นในเรื่องของกลุ่มจังหวัด ดังนั้นทางททท.ก็รับไปที่จะให้เป็น Sandbox ของทุกกลุ่มจังหวัดในทุกภูมิภาคที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ ซึ่งจะหมายถึงโรงแรมการให้บริการนวดแผนไทยการส่งเสริมเรื่องของการใช้สมุนไพรและก็การแปรรูปสินค้าสมุนไพรด้วยค่ะ อันนี้ก็จะครบทุกมิติที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพเลยค่ะ
ค่ะท่านรองโฆษกคะในรอบที่แล้วที่เรามีการเปิดแซนด์บ็อกซ์ในรอบแรกเนี่ยเราก็คาดหวังว่าจะมีจำนวนของนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในจำนวนหนึ่งแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ได้เดินทางเข้ามามากตามที่เราคาดหวังแต่ทีนี้พอรอบนี้ เรากลับมาเปิด Test and Go อีกรอบหนึ่งเนี่ยเราจะมีการมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมในการที่จะดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาตามที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้บ้างหรือเปล่าคะ
คือที่ผ่านมามัน เอ่อมีคนที่ยื่นขอเอ่อ Thailand Pass มานะคะ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆนักท่องเที่ยวเดินทางมาจริงๆเป็นเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้ามา อาจจะเป็นเพราะว่ายังเกิดความไม่แน่นอน จริงๆแล้วถ้าเราไปดูตัวเลขช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ แต่ว่าพอมีโอไมครอนมาตัวเลขมันก็หล่นลง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอ่อทำความเข้าใจกับสายพันธุ์โอไมครอนว่ามันจะมีการแพร่ระบาดอย่างเร็ว แต่ว่าอาการมันไม่รุนแรงดิฉันเชื่อว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็จะเริ่มมั่นใจแล้วก็เดินทางเข้ามาประเทศไทยอะค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวการจัดอีเวนต์กิจกรรมใหญ่ๆเนี่ยมันอยู่ในในท่อที่เตรียมที่จะเผยแพร่เพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติรออยู่อีกเยอะมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ